สวยน่ารักสดใสสมฉายานางฟ้าข้างสนามมากๆค่ะสำหรับน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์เวลาที่น้องชายน้องโบ๊ทมีเตะบอลทีไรน้องเบสก็ตามไปให้กำลังใจข้างสนามอยู่เสมอ อย่างล่าสุดค่ะ ในวันที่ 24 มกราคม น้องโบ๊ทมีงานเตะบอลงานนี้พี่สาวก็ไม่พลาดตามไปส่งกำลังใจติดขอบสนาม คลิปนี้ไปส่องโมเมนต์น่ารักของนางฟ้าข้างสนามเบสคำสิงห์กันค่ะ
ทำไมอ่ะพี่ดังกว่าโบ๊ทตั้งเยอะ พี่โบ๊ทดังกว่า พี่ดังกว่าตั้งเยอะนะ
ครับ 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 ครับ
ตั้งหลายเรื่องของหนู
ไม่พูด รู้ก็เหยียบไว้แล้วก็หนูบอกเลยนะว่าชีวิตหนูเลิกนินทาคนมานานมาก แม่งวงการนินทานะ สุดท้ายเข้าตัวชิบหาย เราไม่ชอบให้คนอื่นนินทาเราแต่บางทีเราเผลอนินทาคนอื่นแบบนี้อ้าวเหี้ยมึงทำอ่ะ หนูนะเลิกนินทาคนมานานมากเลยยกเว้นว่าพูดถึงข่าวที่ดัง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะพูด
แล้ววันนั้นน่ะ
เหรอ ใช่เป็นไม่ใช่แกไอ้เรื่องนินทาคนอ่ะสุดท้ายอ่ะพอมาจับโป๊ะกันอ่ะเสียความรู้สึกชิบหายเนี่ยไม่แล้วไม่นินทาใคร
รู้ไหมวันที่คุยกับเจนนี่คือคุยเรื่องอะไร
ขายของ
ขายของ ทำอะไรดี วิธีการขายของยังไง
เออ 5,000 คนแล้ว
เขาไม่กดตะกร้าปะเพราะพี่ไม่ชม
เอาตะกร้าไม่ขึ้นหรอ
ไม่พี่จะบอกอะไรให้นะถ้าเรานินทานะคือเรานินทาคนที่ไม่รู้จักหรือว่าเราพูดถึงในกรณีเป็นข่าวหรือว่าคนไกลๆไม่เป็นไรแต่แม่งรู้จักกันเดินกินข้าวกันทักกันหันหลังนินทาอันนี้คบไม่ได้พี่เลิกทำแล้วเมื่อก่อนพี่ก็เคยมีนะถ้าพี่ไม่ชอบใครใช่ไหมพี่ก็จะมีแบบว่าเคยนินทาแต่มาคิดในใจถ้ามึงไม่ชอบมึงก็เลิกคบไปดิมึงจะคบแล้วมานินทาอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่มีวุฒิภาวะเลิกนินทาไปนานมาก
เป็นเรื่องปกติ
เจน
ก็ชีวิตดีขึ้นด้วย
ไข่เจียวแม่งไลฟ์สดว่ะ
ใครเจออะไร เป็นข่าวแน่ แต่ไม่ใช่ไม่เคยทำนะเว้ยเมื่อก่อนก็ทำแต่ว่าทำแล้วโคตร toxic แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับเรายิ่งเราพูดอะไรไปมันจะสอให้เห็นว่าเรานั่นแหละเป็นคนยังไงทุกวันนี้พอเจอคนก็เลยไม่นินทาแต่ถ้าเป็นแบบว่าพูดถึงในเรื่องที่ดีคนใกล้ตัวการแก้ปัญหาหรือว่าอัปเดตกันว่าเธอกับนั้นเป็นไงบ้างคนนั้นกับเธอเป็นไงบ้างอาจจะมีถามอะไรเงี้ยมีแต่ไม่ได้เรียกว่านินทา
เราก็ไม่นินทาใครนอกจากอัปเดตเรื่องชีวิต
ใช่ และเชื่อเถอะว่าถ้าเราเลิกนินทาได้นะชีวิตเราทุกคนจะ ปลงจะเบาขึ้นหมายถึงว่าคนใกล้ตัว เมื่อไหร่ โอ้โหแม่ แถลงได้ปะ
ไม่
ล้อเล่น จริงเหรอ เอาที่เราสบายใจ
ก็จะมาบอกพี่เจนนี่พี่เจนนี่ไลฟ์ตลอดเวลาเลย
โอ๊ยอยากลงไลฟ์แล้วจะ200,000แล้วเร็วๆอีก 8,000
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็กดตะกร้าของเราค่ะสวัสดีค่ะ
เร็วๆอีก 8,000เร็วๆกูลงไลฟ์ก่อนกูไม่ไหวแล้วเนี่ยอีก8,000จริงเหรอ
อีกเรื่อง โอ้ยมัน เกือบพูดแล้วเมื่อกี้
อยากรู้
รู้แล้วเมื่อกี้
คนอยากรู้อะไร
รู้ละ
เอ้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวโพส
ย
status ลอยแป๊บนึง
โอ้ยถ้ารู้นะว่าเรื่องอะไรนะพวกมึงเอ้ยอยู่กันไม่ติดกูพูดเลย
แบบ
แต่พี่เจนไม่รู้ใช่ปะถ้าหนูไม่บอก
ไม่รู้สาบานเลย
อ่ะอันนี้เพิ่งบอกก่อน
ปกติคุยกับน้องตลอดแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งรู้
ใช่นี่เพิ่งมาคุยใช่หนูไม่รู้ว่าพี่รู้ไหมไงก็เลยไม่ได้บอก
ไม่รู้แต่พอหนูให้ดูก็เฮ้ย
ก็งงเหมือนหนูปะล่ะตกใจเหมือนหนูปะ
ตกใจอยู่ รู้แล้วรู้อะไรอยู่ในไลฟ์รู้อะไร ไม่เกี่ยวกับพี่แจมเลยอย่าโยง
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ว่าเรามาคุยกันตรงไลฟ์
เอออะไรวะ
ดูบอลดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องเถอะ
อะไร
จาย่ามาจ่านอนในรถแล้ว
จะย่าอยู่ในรถจ้าอีก5,000เพราะฉะนั้นอ่ะพี่มองว่า เรามีความสุขที่จะมีลูกหรือเปล่าถ้ามีก็โอเค
แต่เคยฟังสัมภาษณ์หนึ่งที่พี่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีน้องยูจินนะพี่ก็คงไม่อยากอยู่บนโลก
ใช่เพราะมันมีพี่มีปัญหาเยอะพี่มีปัญหา
หนูเป็นแบบนั้นเลยเว้ย เป็นแบบนั้นเลย
หนูอยู่ได้เพราะอยู่จริง
หมายถึงว่าหนูอะเอาโบ๊ทมาเป็นแรงยึดให้อยู่
เป็น
อัน
ไม่งั้น
passion
นั้นไม่เกี่ยว
ก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากอยู่ หนูเคยรู้สึกแบบนั้น
ถูก พอเรามีลูกเราจะรู้แล้วว่าเงินที่หามาทั้งหมดต่อไปนี้
จะให้ใคร
เราจะให้ใคร และการที่เราจะทำธุรกิจอันใหม่นี้เงินเราได้มาเราให้ใคร เหมือนตอนนี้ถ้าพี่ไม่มีลูกถ้าหนูไม่มีลูกนะหนูอยู่เฉยๆได้เลย หนูอยู่กินข้าวทุกวันของหนูไปแบบว่าหนูไม่ได้ฟุ่มเฟือยอยู่แล้วอะ แต่ว่าพอเรามีลูกใช่ไหมเราก็กลัวลูกลำบากเนาะเราก็จะทำโน่นทำนี่ แต่สิ่งหนึ่งเลยคือหนูจะบอกนะผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้2 1 2 3คนหรือคนในไลฟ์นะ ผู้หญิงที่หลายคนน่ะเลิกกับสามีไม่ได้อะเพราะเขามองว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีสามีอะเพราะว่าเขาไม่ได้หาเงินเองไงเพราะฉะนั้นอ่ะต่อให้เป็นแม่บ้านหรือเป็นใครหนูแนะนำให้ทุกคนหาเงิน
อีกเคสหนึ่งแบบว่าเราหาเงินเองนะแต่ว่าเรารักเขาเราก็เลยเราไม่ได้
เอ๊ะนั่นก็เกี่ยวกับรักรักก็แปลว่ารัก
แล้วเขาดีไหม
ก็เขาไม่ดีแต่เราก็ทน
อุ้ยอันนั้นเราโง่
พี่ด่าหนูแล้วพี่เจเน่
ก็หนูบอกเคสใครก็ไม่รู้เอาถ้าเขาไม่ดีแล้วเรารักเขาเราอยู่สวยเราหา
ก็อดทนเก่งเหมือนกันนะ
หนูเราหาเงินได้เราสวยแต่เขาไม่ดี แต่เรายังรักเขา
หรออันนี้ก็ผิดที่เราแล้วแหละ
มัน จะเป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็ได้
เออหนูยังเด็กอยู่
ไม่แล้วเขาไม่ดีเรื่องอะไรล่ะ
ไม่ก็เคยเราก็เคยเป็นแหละ
ก็เคยโง่
ใช่มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งไงน้องก็กำลังเผชิญไง
ใช่ ไม่ได้บอกว่าเจนนี่ไม่เคยโง่หนูก็เคยโง่
ใช่
ทุกคนก็โง่กันหมด
มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่ง
มันอยู่ในช่วงที่เรากำลังหลงอะไรบางอย่างในตัวผู้ชายอวัยวะอะไรบางอย่างเช่นตาหูปากเขา
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ